กลับมา ไม่เป็นไรตัดไปก็กลับมาลูกคุณครูเห็นแล้ว
Recording in progress. Recording in progress. Recording in progress.
ไหนของใครได้หน้าตาเหมือนของครูน้ำบ้าง
อ่ะโชว์โชว์ครู
ไหนโชว์หน่อยโอเคแพตตี้โอ้
นี่ครับ
สวย โอเคทุกคนสวยอ่ะแอลเนื้อสวย เบสดูหน่อยลูกโอเคเยี่ยม โอ้สวยมากเลยไม้สวย เก่งทุกคนเลย นะคะ ทีนี้เตรียมกระดาษใหม่ขึ้นมาปล่อยให้กระดาษนี้ให้แห้งก่อนห้าม
แม่กระดาษ
อะไรไปซับห้ามใช้ทิชชู่ซับ
ได้ยินอยู่แต่ว่าไม่เห็นภาพ
เห็นคุณน้ำไหม
สี
ห้ามใช้ทิชชู่ซับนะลูก ปล่อยให้แห้งเองเลยหนูเอาไปตากพัดลมวางไว้เลยลูก
ตากพัดลมวางไว้เลย
ต่อไปเตรียมกระดาษใหม่ขึ้นมา
ครูบอกต่อไปเตรียมกระดาษนะ
นั่งดี
วาดรูปแล้วก็ระบาย
นั่งทำไมไม่นั่ง
ใช่แล้ว ต่อไปเราจะวาดรูปแล้วระบายสี นี้นะคะ หยิบดินสอขึ้นมาเลย ดูที่กระดาษของคุณน้ำ
นางเยอะแล้ว
ดูที่กระดาษของคุณน้ำ
เราทำไม่ ทำ
R P C O K K
ปิดไมค์ด้วยครับ
เพื่อนปิดไมค์ด้วยนะ
เราจะดูครู
เราจะดูครูนะ
ฮัลโหลแอลเนื้อ
เห็นไหมเอ่ยเด็กๆ ไปนะคะ ขีดเส้นลงมา แล้วก็ ใส่เท้าเหมือนเขาเหมือน นี้แบบนี้เลยลูก ปึ๊บ เขาเหมือนคิตตี้เลยอ่ะดูสิเด็กๆรู้จักคิตตี้ไหมคะ
โดเรมอน
ต่อไปนะคะ ให้ทำโค้งๆนี้ ขาหลังแล้วก็เติมขา แล้วก็ทำไงต่อ เติมลูกตาใหญ่ๆไว้นะ กับจมูก แมวต้องมีหนวดด้วยนะ ทีนี้เราได้แมวแล้วเราก็จะทำการ ระบายสี แมว เด็กๆเสร็จยังลูก
ครูครับ
ครับ
หนูว่ามีปากด้วย
ได้ครับ แต่ว่าถ้าเรายังไม่วาดแบบมีปากก็ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเราจะต้องระบายสีทับแล้วก็ตัดเส้นเป็นขั้นตอนสุดท้าย ตอนขั้นตอนตัดเส้นเราค่อยเติมปากก็ได้ครับ
โอเค
โอเค เก่งมากทุกคน ปรบมือให้เลย ต่อไป สีเตรียมแล้วก็ ให้นักเรียน เลือกสีที่จะระบายตัวแมวก่อนนะ เอาสีอะไรดีเด็กๆแมวเป็นสีอะไรดี ตัวของแมว ให้นักเรียนเลือกสีที่ชอบดีกว่า นะคะ
มีแต่สีเขียวอ่ะ
สีที่นักเรียนชอบ สีที่เราชอบเอาสีที่เราชอบหรือสีที่เรามีระบายที่ตัว นะคะ คุณน้ำขอเลือกแมวสีแดงเลยแล้วกัน ถ้าใครอยากได้สีชมพูก็เอาสีขาวไปผสมสีชมพูนะคะ สำหรับผู้หญิงที่อยากได้สีชมพู เดี๋ยวครูจะระบายที่ตัวแมวให้ดู เทคนิคนี้คือเทคนิค เปียกบนแห้งนะคะ เทคนิคเปียกบนแห้งเป็นเทคนิคที่ง่ายที่สุดสำหรับนักเรียนนะลูก ถ้าเกิดเป็นเทคนิคเปียกบนเปียก ต้องใช้พื้นที่ของกระดาษเยอะมากเหมือนกันนะ ปรับ พู่กันให้เหมาะสมกับพื้นที่ทำงานนะคะ ปรับเปลี่ยนพู่กันให้เหมาะสม เดี๋ยวคุณครูจะระบายตัวแมวให้ดู ระบายที่ตัวแมว ระบายให้เข้มเลยนะ เด็กๆทำไปพร้อมคุณครูเลยนะลูก พยายามจุ่มสีบ่อยๆนะคะ ขาหลังก็ต้องเป็นสีเดียวกับ ตัวที่อยู่ด้านหน้านะคะ ตัวแมวคุณน้ำเสร็จแล้วสีแดงแจ๋เลย แมว The Flash เดี๋ยวรู้จัก The Flash ไหมครับ ต่อไป ใครเสร็จแล้วยกมือขึ้น
รู้จักเดอะแฟลชครับ
The Flash เก่งมากเลยโหแสดงว่าเข้าใจแล้วทำไวมาก พยายามให้อยู่ในกรอบนะลูก อย่าระบายสีออกนอกเส้นนะคะ
เบลลี่อเลนครับ
ต่อไปคุณครูจะสอนผสมสีที่หน้าของแมว นะ คุณครูจะถามทีละคนว่าตัวแมวของแต่ละคนเป็นสีอะไรที่ระบายลงไป เบสครับแมวเป็นสีอะไรลูก
เปิดไมค์ยัง
แมวสี
น้องหนูสีเขียว
ทีละคนลูกเดี๋ยวคุณครูถามทีละคน
เป็นบ้าง
ของผมแมวตรงตัวสีน้ำเงิน
โอเคเบสเลือกสีน้ำเงินคู่กับ สี เขียวด้านบนนะครับ
ของ ผมเป็นสีเขียว
เบสหยิบสีเขียวกับสีน้ำเงินไว้เดี๋ยวคุณครูจะสอนผสมสีที่หัวของแมว ทีละคนลูกทีละคนเดี๋ยวคุณครูถามทีละคน
อืม
แพตตี้
นะ
ตัวแมวเป็นสีอะไรลูก
เตรียมครูเตรียมไว้เสร็จ
สีอะไรของครู
สีฟ้า
สีฟ้าสีฟ้าคู่กับสี ม่วง
ครูไม่เตรียมสีเขียว
สีฟ้าคู่กับสีม่วง
สีฟ้าคู่กับสีม่วง
นะคะ
ไม่เสร็จ
ทับทิมตัวแมวเป็นสีอะไรลูก
สีแดงผสม
สีฟ้าคู่กับสีม่วงเหมือนกัน แอลเหนือ ตัวแมวเป็นสีอะไรครับ
สีส้มครับ
สีส้มคู่กับสีเหลืองครับ
ได้ค่ะ
ปากกาวัด เป็นสีเขียวใช่ไหมลูกของหนู
ใช่
สวัสดีค่ะ
คู่กับสีเหลืองครับ สวัสดีค่ะ
เพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะ
ไม่เป็นไรอังเปา อังเปาตัวแมวเป็นสีอะไรลูก สีอะไรนะครับ เขียวเหรอครับ ถ้าเป็นสีเขียวคู่กับสีเหลืองนะลูก หนูไม่ได้เปิดไมค์
มันใช้
สีขาวค่ะ
น้ำสีระบายไม่เก่งอ่ะ
สีขาวเหรอครับ สีขาวคู่กับอะไรก็ได้ลูก คู่กับสีอะไรก็ได้ ยานิสา ยานิสาแมวหนูเป็นสีอะไรลูก เดี๋ยวคุณครูจะบอกว่าถ้าสีส้มคู่กับสีเหลือง สีฟ้าคู่กับสีม่วง นะคะ หรือคู่กับสีน้ำเงินก็ได้นะ สีเขียวก็คู่กับสีเหลืองหรือคู่กับสีน้ำเงินก็ได้ สีแดงคู่กับสีส้มหรือสีเหลืองก็ได้ นะคะสีที่มีความใกล้เคียงกันลูก นะคะ ต่อไป ส่วนของหน้าแมว ใครที่เพิ่งเข้ามาดูไปพร้อมๆกันนะลูก ส่วนของหน้าแมว ให้เราเลือกสีที่เข้มที่สุด ไว้ด้านล่างเดี๋ยวดูคุณน้ำนะ เดี๋ยวดูที่หน้าแมวของคุณน้ำนะเด็กๆปิดไมค์ก่อนนะ ดูที่หน้าแมวคุณน้ำนะคะ ให้เลือกระบายสีเข้มไว้ด้านล่างลูก ระบายสีเข้มไว้ด้านล่างนะคะ จากนั้นสีที่เราเลือกคู่สีเมื่อกี้ ให้ นำมาผสม
คุณครูค่ะให้ทำอะไรหรอคะ
เหมือนที่คุณครูสอน คุณครูให้ระบายสีลูก ครูให้ระบายสีแมวตอนนี้
ค่ะ
ไม่ใช้สีน้ำ
เป็นสีอะไรคะสีไม้หรอคะคุณคร
สีน้ำลูกสีน้ำ
ู โอเคค่ะ
เราก็จะได้แมวที่มี สี
อะไร
ว่าเราแล้ว เขียนว่าเรา
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
แบบนี้ เสร็จยังเอ่ย จับพู่กันให้ถูกต้องนะไม่ต้องจับไกลๆเหมือนครูน้ำนะ คุณครูเก่งแล้วคุณเลยจับไกลลูก ต่อไปให้เราใช้สีเข้ม ที่อยู่ด้านล่างของหน้าแมวไประบายหู นี่นะคะ พอแห้งแล้วทำไง ใช้ปากกาตัดเส้นแต่ต้องให้แห้งก่อนนะ ต้องให้แห้งก่อนนะ คุณน้ำจะตัดเส้นให้ดูก่อน ถ้ากระดาษยังไม่แห้งนักเรียนจะตัดเส้นไม่ได้นะคะ ขั้นตอนการตัดเส้นเราสามารถเพิ่มลวดลายได้นะคะที่หน้าของแมวหรือว่าที่ตัวของแมว เหมือนเมื่อกี้เพื่อนบอกว่าผมวาดปากไปด้วยเราก็สามารถวาดปากได้ จะทำหนวดแมวอีก ใครเป็นแมวผู้หญิงก็เติมขนตาได้นะคะ นี่แมวคุณน้ำเป็นแมวผู้หญิง เสร็จหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้ว
ยังไม่หมดเวลา ต้องเรียนให้ครบ มีชั่วโมงเรียน
แบตเสื่อมไม่ต้องถาม ถ้าแบตโทรศัพท์เสื่อมของเด็กเสื่อมไม่ต้องถาม
ไม่ได้ ซื้อใหม่ โอเคเด็กๆไหนใครเสร็จแล้ว ใครเสร็จแล้วโชว์หน่อย โชว์หน่อย นี่แมวคุณน้ำ นี่แมวของคุณน้ำ หน้าแดงเชียว เห็นไหมคะ นี่ เราวาดลายเส้นเพิ่มเติมได้สีม่วงสีฟ้าถูกต้อง โอเคเดี๋ยวตัดเส้นให้สวยงามนะคะ รอให้แห้งก่อนแล้วค่อยตัดเส้นนะคะ รอให้แห้งก่อนแล้วค่อยตัดเส้น
ของฉันแห้งแล้ว
ไหนนะเปิดไมค์หรือยังดูว่าแม่เปิดยังแม่มองเห็น กำลังลงเส้นแป๊บนึงนะคะ
ค่ะทีนี้
กำลังลงเส้นแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับเราจะได้งานทั้งหมดกี่ชิ้นวันนี้เดี๋ยวคุณครูรอลูกจะหมดเวลาพอดีเลย โอเคของแพตตี้ แพตตี้อย่าลืมตัดเส้นด้วยนะ ต้องให้แห้งก่อนนะแพตตี้ พอแห้งเราค่อยตัดเส้นนะลูก นี่
ของฉันแห้งแล้ว
ครับ แล้วก็มีงานชิ้นนี้ เห็นไหมคะ ก็จะมีงานชิ้นนี้ ไหนโชว์งานชิ้นนี้หน่อย
โชว์คุณครูอันนี้
โอเคเดี๋ยวคุณครูจะถ่ายรูปไปให้นะคะ แล้วให้เด็กๆเขียนข้างบนเหมือนครูน้ำนะลูก นะ อันนี้สอง
เสร็จแล้ว
สีเขียวกับ สีเหลือง สีแดงกับสี แดงกับสีเหลืองนะคะ สีแดงกับสีเหลืองก็คือการผสมสีสองสี ข้างล่างคือการไล่สีนะคะ ด้านบน เป็นเทคนิคเปียกบนเปียกเปียกบนแห้งด้านล่างคือเทคนิคเปียกบนเปียก เดี๋ยวคุณครูถ่ายรูปให้แล้วเดี๋ยวเด็กๆเขียนเหมือนคุณครูนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะสร้างอัลบั้มให้นะ อันนี้ไม่ใช่การบ้านนะคะ ไม่ใช่การบ้านนะ อันนี้ไม่ใช่การบ้าน เพราะฉะนั้น เราจะ ใครที่ทำก็จะมีงานไปโชว์ในกลุ่มในอัลบั้มของครูน้ำ นะคะ
อืม
โอเค
แต่หนูต้องตัด
ต้องถ่ายไหม
ไม่
ถ่ายรูปครับเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยนะคะ
ถ่ายลูก
นี่ทุกคนเก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อย ปรบให้
โชว์ ไม่เป็นการบ้าน
ไหนเอาเนื้อ โอเค
เราพูด
เก่งมากครับ
เขาจะ
A B C D E F G
เพลงก็มาลูก
H I J K L M N O P
โอเค
Q R S
เหลืออีก 5 นาที
T U
ตอนนี้เหลืออีก5 นาที
W X
หมดเวลาเหลืออีก5
Y
นาทีจะ หมดเวลา
and Z.
เมื่อกี้คุณครู
Now I know my ABC.
สอนเทคนิคอะไรบ้าง เมื่อกี้คุณครู สอน
ไม่
Next time one.
เทคนิคอะไรบ้าง
เกี่ยวกับอะไร
หนึ่ง
อ่ะ
เปียกบนเปียก
เทคนิค เปียกบนแห้งเก่งมากค่ะสอง
ตอบครูสิลูก
เปียกบน
เกี่ยวกับ
เปียกบนเปียกเก่งมากเก่งมาก ถ้าคุณครูบอก
การผสมสี
การผสมสี การไล่อะไร การไล่สีนะคะ
การไล่เฉดสีครับ
ทีนี้ ถูกต้องครับ คุณครูจะ ถาม
อันนี้
A B
ว่า
คืออะไรอ่ะเทคนิค
ถ้าเวลาคุณครูออกข้อสอบเดี๋ยวตรงนี้ฟังคุณครูลูก ถ้าคุณครูออกข้อสอบมาว่า
9 1
การนำสี
Sing.
ที่เปียก ไประบายบนกระดาษที่แห้งเป็นเทคนิคใด ข้อหนึ่งเปียกบนเปียกข้อสองเปียกบนแห้งข้อสามการผสมสี เป็นเทคนิคใดลูก
ดัง
เปียกบนแห้ง
โอเค เยี่ยมไปเลย ปรบมือให้ เยี่ยม อ่ะ ทีนี้ถ้าคุณครูบอกว่าการนำสี ฟังครูน้ำนะการนำสี ไประบายการนำสีที่เปียก ไประบายบนกระดาษที่เปียกคือเทคนิคใด
บนเปียก
ต้องตอบได้นะก็คือเทคนิคเปียกบน
เปียก
ถูกต้อง จำมาก ทีนี้ต้องทำข้อสอบได้อยู่แล้วในทวนอีกทีสิว่า รูปร่างที่คุณครูเคยสอนรูปร่างมีกี่มิติ ข้อหนึ่งหนึ่งมิติข้อสองสองมิติข้อสามสามมิติ จำได้ไหมเอ่ย
ๆ
สองมิติ
ถูกต้องครับแอลเหนือ เก่งมาก เยี่ยม อายาฮู จัดให้ยาฮู จัดไป คนตอบผิดคุณครูก็จะ นี่ ไงล่ะนะ อ่ะทีนี้ตอนนี้หมดเวลาซะแล้ว โชว์งานให้คุณครูดูอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคุณครูแคปหน้าจอหน่อยได้ไหมเอ่ย
ตัวแมวก็ได้
นะเดี๋ยวคุณครู
โชว์แมวครับผม
เดี๋ยวคุณครูจะนับหนึ่งสองสามนะอย่าเพิ่งนะ
นี่ครับแมวของผม
แป๊บหนึ่ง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 
เอออันนี้น่ารัก
อันนี้
เออโอ้ยเอาเนื้อสวยจัง
อัน ไหนสวยโชว์อันไหนสวยโชว์ขึ้นมาเลยอันไหนสวยโชว์ขึ้นมาเลย
ขอบคุณครับ
โชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อนใครที่มี background background ออกลูกหนึ่งสอง
อย่าอะไรนะ
สาม
ดีๆสิ
โอเค เยี่ยมไปเลย
ไป
ว้าว
อันนี้ด้วย
อ่ะเก่งมากทุกคนเก่งมากเก่งมาก เอาสิ
ต่อไปหนูก็จะเล่นสี
รับมีเอฟเฟกต์
ไม่เอาไม่เอาแค่นี้ก็เลอะหมดแล้ว
แม่บอกว่าจะให้ เนี่ยหนูไม่เลอะ
เอาเหนือ
แม่
ขอบคุณค่ะคุณครู
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
ครับสวัสดีครับ
เอาเหนือบายบาย
เด็กๆเก่งมาก
เอาเหนือบายบาย
บ๊ายบายครับแม่นุ๊กบ๊ายบาย
เอาเนื้อ เยี่ยม
สวัสดีครับแม่นุ๊ก
สวัสดีครับแอลเหนือ
ทักทายผ่านการเรียนผ่านออนไลน์ไปเลย ดูแลสุขภาพด้วยนะคะเด็กๆ
แพตตี้ไปทำงานต่อได้แล้วเดี๋ยวไปแล้ว
สุขภาพด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่ ไปแล้วนะคุณครูออกแล้วนะ
บ๊ายบายบ๊ายบายโอเค
ค่ะ ครับ
คุณ